ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะนุชทั้งกดดันทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพราะมันเหมือนเฮ้ยความพยายามของเรามันใกล้จะสำเร็จแล้วนุชไม่ได้อยากจะขอเลื่อนคดีนะเอาจริงๆอยากจะสืบให้มันเสร็จแต่ถ้าเลื่อนไปได้มันก็เป็นผลดีกับคดีมันก็เป็นผลดีกับตัวเราที่จะได้ไต่สวนว่าทำไมเขาไม่นำส่งพยานเอกสาร ปรากฏว่าศาลไม่ให้เลื่อนเอาไม่ให้เลื่อนมันไม่นำส่งก็เป็นผลเสียกับตัวมันเองเราสามารถหาเอกสารมาเพื่อที่จะ ต่อสู้คดีได้ก็ถือเป็นผลดีกับตัวเรานะคะ โอเค ในส่วนของพยานเอกสารจบไปเมื่อศาลไม่ให้เลื่อนคดีและไม่ไต่สวนกรณีธกส.ขัดหมายศาลนั่นหมายความว่าวันที่ 10 11 12 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้จะมีการสืบพยานกันก็เป็นหน้าที่ของโจทก์คือตัวนุชที่จะต้องออกหมายเรียกพยานบุคคล นุชขอไป10 ปากนะคะเคยพูดไปแล้วคลิปก่อนว่าเรา ขอศาลไป10 ปากฝั่งจำเลยเนี่ยขอ8 ปากตัวนุชก็เลยขอเผื่อไปอีกเพิ่มอีก2 ปากเป็น10 ปากคือจริงๆการขอพยานบุคคลเนี่ยค่ะเราขอไปก่อนได้เลยนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าโอเวอร์นะเอาให้มันสมน้ำสมเนื้อทีนี้ตัวนุชถูกตั้งกรรมการสอบสวนทั้งหมด5 ชุด 4-5 ชุดนี่แหละจำไม่ได้แล้วแล้วก็รวมกรรมการบอร์ดธกส.ด้วยอีก1ชุดเป็น6 ชุดถ้านุชจำไม่ผิดนะนุชจะถูกสอบสวนเนี่ย6 ชุด แล้ว ไหนจะคณะกรรมการทางวินัยไหนจะผู้สั่งไหนจะผู้นั่นผู้นี่รวมกันแล้วอ่ะคนที่รู้เห็นเกี่ยวกับการสอบสวนเรื่องนี้มันมีเป็นสิบสิบคนราวๆ20-30 คนเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราขอ10 ปากเนี่ยถือว่าโอเค เพราะคณะกรรมการ1ชุดสมมุติกรรมการ1ชุดมี5คนใช่ไหมคะคือชุดแรกกรรมการมี5คนแต่กรรมการทั้ง5คนนี้ได้สอบปากคำพยานอีก4-5 ปากก็รวมกันแล้วว่าคณะกรรมการชุดนี้มีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด10คน10คนเนี้ย ในฝั่งกรรมการเราเรียกมาสัก1คนก็ได้แล้วในฝั่งพยานเราเรียกมาสัก1คนใช่ไหมคะก็คูณกันไป บวกลบคูณหารเบ็ดเสร็จแล้วนุชมั่นใจว่า10 ปากนี้เอาอยู่แต่ปรากฏว่าเอาเข้าจริงเราต้องตัดสินใจเลือก นะคะนุชผ่านประสบการณ์สืบพยานมาแล้วที่ศาลอาญารัชดาสืบเป็นพวกธกส.ไม่ได้หาอะไรเลยค่ะ ไม่ได้ประโยชน์เราไม่พอเสียประโยชน์เราซะอีกคือมันกวนตีนไอ้พวกเปรตเนี้ยพอมันกวนประสาทเรามากๆก็เห็นไหมอดทนไม่ไหวตบมันไปทีนึงก็โดนจำคุกมา1 เดือน ปรับ500 บาทดีครั้งนั้นศาลรอลงอาญานะคะ คือ จากประสบการณ์เนี้ยมันทำให้นุชรู้ว่าสอบพวกมันไปก็ไม่ได้อะไรเลย มันปัดกันไปปัดกันมาถามเรื่องนี้มันตอบอีกเรื่องนึงและที่สำคัญมันจำไม่ได้ไอ้พวกนี้อัลไซเมอร์มันควรออกจากเจ้าหน้าที่รัฐนะเพราะเราถามเนี่ยจำได้ไหมเรื่องนี้ มีพนักงานชื่อนี้อยู่ในแผนกไหมมีพนักงานคนไหนตั้งครรภ์บ้างมันจำไม่ได้เลยสักอย่างแล้วมันมาเป็นหัวหน้าคนเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมาจัดการจัดสรรงบประมาณของรัฐได้ยังไง ไอ้พวกเนี้ยที่ตอบจำไม่ได้บ่อยๆเนี่ยควรจะเสนอ ให้กระทรวงการคลังไล่ออก เลิกจ้างสาเหตุเพราะว่าอัลไซเมอร์สั่งอะไรไปแล้วจำไม่ได้ถามว่าเคยสั่งให้ จำเลยเนี่ย ทำบัญชีจำนำข้าวในคดี นี้คดียิ่งลักษณ์หรือเปล่ามันจำไม่ได้ดีไม่ดีมันบอกมันไม่ได้สั่งทั้งที่มันสั่ง ดังนั้นพอเกิดเหตุการณ์ในคดีนั้นมาแล้วในคดีนี้นุชเลยเปลี่ยนแผนหมดเลยนะคะและประสบการณ์ในคดีนั้นก็คือตอนนั้นโจทก์ขอสืบพยานทั้งหมด10 ปากคือของโจทก์4 ปากของโจทก์ร่วม6 ปากรวมแล้วเป็น10 ปากปรากฏสืบจริงมันสืบแค่3 ปาก แล้วมันเรียกมาแต่คนดีๆทั้งนั้นเลยนะคนที่เราก็หมายตาเอาไว้แล้วว่ากูก็จะสืบมึงพอเราเห็นว่าทางโจทก์เรียกพยานมาสืบแล้วเราจะไม่เรียกซ้ำเพราะเดี๋ยวเราค่อยสืบตอนมันมาเป็นพยานของโจทก์ใช่ไหมคะ แล้วจู่ๆมันก็บอกมันไม่ขอสืบพยานต่อแล้วมันจะสืบแค่3 ปาก ซึ่ง3 ปากเนี้ยเป็นพยานบอกเล่าทั้งนั้นเอาโอเคเราก็ happy เพราะถือว่าเราได้เปรียบในคดีเพราะพยานที่นำมาสืบเนี้ยเป็นพยานที่ไม่มีน้ำหนักแต่ถามว่าการได้เปรียบในคดีแบบเนี้ยมันทำให้ความจริงปรากฏไหมมันทำให้ความจริงกระจ่างแจ่มแจ้งแดงแจ๋หรือเปล่าก็ไม่ใช่ กลายเป็นว่าถ้าเราจะชนะเราจะชนะในลักษณะที่ยกประโยชน์ให้ตัวเรายกประโยชน์ให้จำเลยเพราะโจทก์ไม่สามารถสืบยืนยันข้อเท็จจริงในการกระทำความผิดได้โดยชัดแจ้งแต่ความจริงก็ไม่ปรากฏ แบบนี้มันไม่ตรงตาม concept เรา concept เราเขียนชัดเจนบนรูปโปรไฟล์ว่าเฮ้ยเราพร้อมพิสูจน์ พยานหลักฐานเราพร้อมเราท้ากลางหลักฐานอะพอมาในคดีนี้ อีหลอบเดิม pattern เดียวกันมันก็มา way เดิมไม่เปลี่ยนเลยนุชก็เลยกันเหนียว คนไหนมันเรียกสืบกูก็เรียกด้วย เพื่อมันตัดพยานมันเราจะได้ใช้พยานฝั่งเราใช่ไหมคะทำให้ พยานของเขา8ปากกับพยานของเรา10ปากพอเอามามิกรวมกันแล้วมันจะมีคนที่ซ้ำกันอยู่เป็นการกันเหนียวเท่านั้นเองว่าถ้าจู่ๆฝั่งเขาฝั่งคู่ความเราเกิดบอกว่าเฮ้ยไม่ขอสืบพยานต่อแล้วเราจะได้ยังสามารถสืบบุคคลนั้นๆได้จากกรณีที่เราได้มีหมายเรียกฝั่งของเราและที่สำคัญก็คือทางฝั่งจำเลยเนี่ยนะคะ เขามอบอำนาจให้บุคคลอื่นมาสืบพยานแทนเขา คือนุชเนี่ยมีความมุ่งมั่นสูงที่อยากจะเจอสมาชิกวุฒิสภาคู่กรณีกับเราคือคู่ความเราทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้มี จุดประสงค์อะไรแอบแฝงเพียงแต่ว่าอยากจะถามจาก ตัวเราเองให้ท่านตอบจากปากของท่าน ให้ศาลได้รับฟังให้เราได้รับรู้พร้อมกันแต่ปรากฏว่าท่านหักมุม มอบหมายให้ผอ.ฝ่ายกฎหมายของธกส.เนี่ยมาสืบพยานแทนซึ่งนุชมองว่าจะบอกว่าเป็นประโยชน์นุชไหมก็ยังเป็นประโยชน์อยู่ดีแหละการที่เรามอบหมายให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้เป็นผู้ลงนามไม่ได้มีอำนาจหน้าที่เช่นว่านั้นมาสืบพยานแทนเราเขาก็จะต้องเป็นในลักษณะของการรับรู้ข้อมูลมาแล้วมาสืบพยานถามว่าพอเราถามอะไรเขาไปแล้วเขาตอบได้ไหมเขาก็ตอบเราไม่ได้เขาก็จะบอกว่าผมเป็นแค่ผู้รับมอบอำนาจผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์มันทำให้เราได้ประโยชน์และมันทำให้รู้ว่าตัวเขาไม่กล้าที่จะมาสืบพยานด้วยตนเอง และด้วยความที่เรามีความมุ่งมั่นอยากจะเจอสมาชิกวุฒิสภาสักครั้งหนึ่งใช่ไหมคะคือเคยเจอท่านนานแล้วอ่ะเจอท่านปี59เป็นครั้งสุดท้าย นุชก็ถูกแขวนตำแหน่งเลยนะนุชก็เลยตัดสินใจใช้โควต้าพยานฝั่งเรา เพื่อที่จะเรียกนายลักษณ์ วัจนานวัฒน์เข้ามาสืบในคดี แทนที่เราจะได้ไปเรียกคนอื่นเราก็ต้องเรียกเขามาอีกเขามอบหมายเรามองว่าเขามีความสำคัญที่เราจะต้องถามข้อเท็จจริงเราก็เรียกมาทำให้เราต้องตัดคนที่เราตั้งใจว่าจะสืบออกไปคนหนึ่งซึ่งมันค่อนข้างจะ หนักใจ เพราะไอ้ที่10 ปากเนี่ยจริงๆมันก็ไม่พอด้วยซ้ำแต่ศาลให้แค่นั้นถือว่าศาลเมตตาแล้วด้วยซ้ำนะเพราะว่าสืบกัน20 ปากอ่ะมันเยอะมากนะแล้วเหนื่อย นุชเคยสืบที่ศาลอาญารัชดามาเหนื่อยมากยืนตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะดีไม่ดียืนไปยัน3 ทุ่มเลยยืนจนต้องถอดรองเท้าอ่ะเพราะว่ามันเมื่อยแล้วสืบไปก็ไปเอาก้นพิงกับโต๊ะเพราะว่าเมื่อยจริงๆพอมาเจอคดีนี้เราก็เลยมีประสบการณ์ว่าเฮ้ยเราอย่าเน้นปริมาณดีกว่าเราเน้นคุณภาพไปเลยนุชก็เลยช่างมันพยานอื่นๆเราคงจะสืบอะไรมันได้ไม่เยอะหรอกเพราะมันจะตอบว่าจำไม่ได้ก็เลยเน้นหนักไปที่บุคคลที่มีลายเซ็นว่าเฮ้ยเซ็นไปแล้วต้องจำได้ ถ้าจำไม่ได้ให้อ่านก็ต้องนึกออกถูกไหมคะ ดังนั้นวันนี้นุชเรียกไป9ปากกันเหนียวไว้คือจำเลยหมดเลยนะคะนายลักษณ์นายสมบูรณ์นายโชค นายสุรพงษ์ นายสันติ ซึ่งไอ้ที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ย คนแรกก็เป็นสว คนที่สองเป็นผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธกส.คนที่สามเป็นผอ.ฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ซึ่งเกษียณไปแล้ว คนที่สี่เป็นรองผู้จัดการใหญ่ธกส.ซึ่งเกษียณไปแล้ว คนที่เท่าไหร่วะ คนที่ห้านายสันติเจริญสุข ตอนนี้เป็นผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธกส.คือแต่ละคนน่ะบิ๊กทั้งนั้นนะคะ และโดยส่วนตัวเอาโดยส่วนตัวก่อนนะ คือโดยส่วนตัวแล้วนุชแทบไม่เคยคุยกับใครเลย แต่ละคนเนี่ยเป็นผู้ลงนามในคำสั่งต่างๆของนุชทั้งนั้น คนที่เราคุยคือคณะกรรมการ แต่เราไม่เรียกแล้วคณะกรรมการเพราะว่า เราไม่เห็นประโยชน์ในการเรียกเบี้ยมาสืบ เราเอาขุนศึกมาเลยดีกว่า จะได้ถามให้มันชัดเจนไปเลย ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เป็น บุคคลผู้มีส่วนได้เสียในคดีชัดเจน คนที่ เหลืออีก4ปากใช่ไหมอีกคนหนึ่งใครวะอ๋อท่านพีรพงษ์คำชื่น ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธกส.เหมือนกัน แต่คนนี้มีความสำคัญตรงที่เป็น คณะกรรมการบอร์ดบริหารธกส.ที่ยืนคำสั่งเลิกจ้างนุชและเป็นคนที่ เซ็นคำสั่งลงโทษภาคทัณฑ์ สันติเจริญสุขลงโทษเลิกจ้างพีรพงษ์คำชื่นเนี้ย ลงโทษภาคทัณฑ์ซึ่งท่านพีรพงษ์กับนุชเนี่ยค่อนข้างจะได้คุยกันบ่อย แล้วท่านก็รู้ว่าท่านค่อนข้างเมตตานุชนะนุชก็ตอบแทนท่านโดยการที่ไม่ฟ้องท่าน เพราะนุชเห็นว่าการถูกลงโทษภาคทัณฑ์เนี้ยมันไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเรามากมาย ทั้งที่จริงๆเราอาจจะคิดใหม่ก็ได้ว่าการลงโทษภาคทัณฑ์นั่นแหละมันนำไปสู่การถูกเลิกจ้างไงเพราะเราถือว่าเราถูกลงโทษภาคทัณฑ์เป็นทันบนอยู่แล้วพอเรากระทำ ซ้ำซึ่งเขามองว่าชี้มือว่าการกระทำซ้ำนี้เป็นการกระทำความผิดก็เลยเลิกจ้างเราไปเลยถ้าเราไม่ถูกลงโทษภาคทัณฑ์ตั้งแต่ครั้งแรกเราก็ไม่ถูกลงโทษเลิกจ้างในครั้งถัดมาถูกไหมคะเพราะฉะนั้น เรามันเป็นคนดีอยู่แล้วเราก็เห็นว่า ส่วนเนี้ยพยายามคิดในแง่ดีพยายามคิดอยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์แล้วด้วยความที่ นุชเห็นว่าจริงๆนุชฟ้องอภิรมย์สุขประเสริฐด้วยก็ได้นะนุชถูกเลิกจ้างนุชโดนคำสั่งเลิกจ้างโดย สันติเจริญสุขก็จริงแต่นายอภิรมย์สุขประเสริฐเป็นผู้จัดการผู้มอบอำนาจ ทั้งนี้ทั้งนั้นนุชก็ไม่ฟ้องท่านอภิรมย์เหมือนกัน นุชคิดว่า เรา ให้อภัยดีกว่าคือดึงเข้ามาในคดีก็ไม่ใช่ผู้ให้คุณให้โทษเราโดยตรง เราก็เอาเฉพาะที่มันมีลายเซ็นนะคะ และ ส่งผลเสียหายร้ายแรงจนทำให้เราเสียสิทธิ์ตามกฎหมาย ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่นะคะแล้วแต่ทุกคนจะมองแต่ตอนที่นุชตัดสินใจเนี่ยนุชก็มองที่ตัวบุคคลเป็นหลักแล้วก็มองที่ความจำเป็นความเหมาะสมความเป็นไปได้ของคดีเอาอย่างนั้นดีกว่าเพราะฉะนั้นก็เลยตัดไปเหลือ เท่าที่แจงไปเมื่อกี้คือ5คนนี้พอเมื่อกี้เป็นใครแล้วนะท่านพีรพงษ์คำชื่นใช่ไหมคะเป็นคนที่6ก็เหลือ3คนที่เราจะสามารถใช้โควต้าได้ซึ่งจริงๆตอนแรกมันมีหมอวรรณพักษ์ด้วยที่ยืนยันว่าเราป่วยทางจิตทั้งนี้ทั้งนั้นหมอวรรณพักษ์เคยสืบพยานไปแล้วที่ศาลอาญารัชดาแต่ที่นุชต้องการจะเรียกมาสืบใหม่ในคดีนี้เพราะว่าวันนั้นน่ะนุชถูกตัดคำถามหลายคำถามคือ ถามไปแล้วศาลไม่ให้ถาม มันทำให้นุชเหมือนต้องแก้มือในคดีนี้แทนก็เลยต้องเรียกมาซ้ำแต่ด้วยความที่เราต้องใช้โควต้า ไปเรียกพยานให้มันซ้ำกันไว้กับของ ฝั่งจำเลย เผื่อมันไม่สืบเราจะได้สืบของเราทำให้ต้องตัดสินใจตัดหมอวรรณพักษ์ออกไปและ ถือใช้คำเบิกความของศาลอาญารัชดามาใช้แทนคือกลายเป็นว่าสืบซ้ำไปก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์มากมายเพราะหมอวรรณพักษ์แกก็คงตอบเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะถ้าแกตอบค้านจากเดิมก็คงไม่ได้แต่สิ่งที่นุชอยากจะถามหมอซ้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือเกี่ยวกับบุคคลที่เขาพาดพิงถึงว่าคือใคร คือเหมือนเขาไปพาดพิงหมออีกคนหมออีกคนที่ระบุว่าเราป่วยทางจิตเภทอะไรเนี้ยเขาไม่ได้ ซัดทอดว่าหมอคนนั้นคือใครซึ่งนุชมองว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวนุชไปคุยกับทางโรงพยาบาลศรีธัญญาเองก็ได้ดังนั้นก็เลยเฮ้ยไม่เอาละหมอวรรณพักษ์ตัดไปเหลือ3คน3คนนี้เป็นพยานผู้เชี่ยวชาญหมดเลยคนแรกนุชไม่ระบุใครก็ได้นะคะที่เป็นตัวแทนของผู้ ตรวจเงินแผ่นดิน คือสำนักงาน เดี๋ยวนะสำนักงานผู้ตรวจเงินแผ่นดินใช่ไหมสตงอ่ะตัวย่อมันคือสตงสตงเนี่ยจะอยู่ภายใต้การทำงานของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งนุชระบุว่าใครก็ได้เพราะไม่ต้องการที่จะชี้ว่าเป็นใครนึกออกไหมคะถ้าเราชี้ไปแล้วมันดูเฮ้ยมึงเลือกมาหรือเปล่ามึงไปคุยกับเขามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งไอ้เรื่องแบบนี้ถามว่าถึงเราระบุไปเลยว่าเราขอใครมาสืบถามว่าเราจะไปบล็อกเขาไปคุยกับเขาได้ไหมมันก็เป็นไปไม่ได้อย่างนั้นเอาความเป็นจริงเข้าพูดก็คือนุชไม่ได้รู้จักใคร แล้วก็เชื่อว่าปล่อยให้เป็นสตง วินิจฉัยดีกว่าว่าจะให้ใครเข้ามาเบิกความในคดีดังนั้นเราก็เลยใส่ไปแค่ว่าตัวแทนคณะกรรมการผู้ตรวจเงินแผ่นดินอีก2คนที่มีปัญหาที่กำลังจะพูดต่อไปนี้นั่นก็คือ ท่านวิชามหาคุณ กับคุณสุภาปิยจิตติ ตัวนุชได้ให้เหตุผลทางศาลไปแล้วแหละว่าที่ประสงค์เรียกพยานสองท่านนี้เข้ามาก็เพราะว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งนุชคิดว่าการให้เหตุผลแค่นี้มันเพียงพอแล้ว เพราะทั้งสองท่านเป็นบุคคลสาธารณะที่ทุกคนรู้จัก คือด้วยความรีบด้วยแหละค่ะ เมื่อพอนุชรู้ว่าศาลไม่ให้เลื่อนคดี มันทำให้นุชต้อง เรียกพยานบุคคลภายในวันนี้เลย จะได้ รวดเร็วใช่ไหมคะ ทีนี้ตัวนุชก็เตรียมเอกสารไปเบื้องต้น แต่ลึกๆนุชมีลุ้นว่าศาลน่าจะให้เลื่อน เพราะเหตุผลเรามันโอ้โหซาบซึ้งกินใจมาก คือเราก็เขียนไปชัดเจนว่าเราตรวจพบการทุจริตนะ เราออกหมายเรียกไปแล้วเขาเพิกเฉยนะ เขามาศาลตั้งหลายทีมันก็จงใจเพิกเฉยเลยเนี่ยทำให้เราเสียสิทธิ์ในการต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่เราก็เขียนอยู่โอ้ยพร่ำพรรณนา คือชั่งใจแล้วแหละว่าจะได้หรือไม่ได้ แล้วลึกๆก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ทำให้นุชเอาคอมพิวเตอร์เอาโน้ตบุ๊กไปที่ศาลด้วยเลยหิ้วไปพลุงพะเลยค่ะวันนี้พอทราบปุ๊บว่าไม่ได้ก็พิมพ์ คำร้อง พิมพ์หมายเรียกพยานบุคคลแล้วก็ไปขอให้เจ้าหน้าที่ศาลเนี่ยช่วยปริ้นให้ ศาลแรงงานมีข้อดีอยู่อย่างนึงนะคะว่าเวลาเราต้องการความช่วยเหลืออะไรเราสามารถไปให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยเหลือเราได้อย่างเช่นถ้าเราจะมีคำร้องอะไรเราเขียนไม่เป็นเลยเราไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงเราไปบอกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาจะพิมพ์และปริ้นให้แต่เราอะรู้อยู่แล้วแล้วเรามีสำเนาอยู่แล้วเรามีไฟล์อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องให้เขาพิมพ์ให้แล้วก็ไปบอกขอความช่วยเหลือว่าขอปริ้นหน่อยนะคะแค่นั้น พอปริ้นเสร็จก็กลับไปยื่นศาลแล้วด้วยความที่มันรีบรอศาลสั่งอะบ่ายสาม ตรงเลยคือตอนแรกศาลนัดมาฟังคำสั่งเนี่ยตอนบ่ายสองแล้วนุกก็รออยู่ที่ศาลนั่นแหละเพราะว่าไม่รู้จะไปไหนนะคะก็แก๊กก็แก๊กคุยกับประชาชนที่เขามาพึ่งบารมีศาลแรงงาน ตามเรื่องตามราวของเรานะคะทีนี้ พอครบเวลาบ่ายสองนุชไปขอถามความคืบหน้าว่าศาลสั่งมาหรือยังปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ศาลแจ้งว่าศาลเนี่ย นำไปปรึกษาท่านรองอธิบดีศาลเราก็รอต่อไปอีกชั่วโมงหนึ่งพอไปปุ๊บบ่ายสามก็โอเคศาลเขียนเยอะมาก นี่คือหน้ากระดาษ A4 ใช่ไหมคะศาลเขียนเหตุผลมาครึ่งหน้าก็ สรุปสุดท้ายก็คือไม่ให้เลื่อนการเลื่อนคดีมันมีส่วนกดดันให้เราลำบากนะคะหนึ่งจะไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้แม่งต้องรอสืบอยู่นั่นแหละใครเสนองานหรือเราจะไปรับจ้างหรือเราจะไปสมัครงานที่ไหนเราก็ต้องกังวลเพราะพอมันถึงช่วงเวลาที่จะสืบมันเหมือนเราต้องลางานเราต้องทิ้งงานเดิมเราต้องมาทุ่มเทกับตรงนี้นุชก็พยายามทำให้มันจบภายในปีนี้เพราะฉะนั้นพอศาลไม่ให้เลื่อนและเขาไม่นำส่งเป็นประโยชน์กับเราทั้งสิ้นเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็แฮปปี้มากถึงแม้ <laughs> คำร้องที่2จะมีปัญหาก็หวังว่าพรุ่งนี้จะประสบความสำเร็จจากการคิดบวกของเราคือศาลท่านติงมาว่าให้นุชแถลงใหม่ ว่าทำไมต้องเรียก ท่านวิชามหาคุณกับคุณสุภาปิยจิตติแสดงว่าเราขอให้7ไม่ให้2การไม่ให้2เนี้ยเป็นการถนอมน้ำใจโจทย์มากว่าไม่ใช่ไม่ให้เลยแต่ให้ชี้แจงโดยชัดแจ้ง ซึ่ง เอาความรู้สึกของนุชนะคะคือนุชมองว่านัยยะเนี้ยเหมือนเป็นการดึงให้ได้คิดมากกว่า เพราะปกติแล้วเราเรียกพยานไปอ่ะเราจะเรียกไม่คนที่ไม่เกี่ยวพันกับคดีเรามันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะเราอั้นอยู่แล้วว่าเราได้แค่10 ปากคือคนที่เรายื่นบัญชีพยานเข้าไปอ่ะ 20-30 คนเราขอ10 ปากนี้คือเราต้องเลือกโดยการตัดช้อยอะค่ะ จริงๆถ้าเป็นไปได้อยากจะสืบมันทั้งหมดเลยเพราะเราอยากจะรู้ความจริงปรากฏว่าท่านติงมา2 ปากซึ่งนุชก็ยังไม่รู้ว่าท่านไม่เข้าใจอะไรเราก็เขียนไปชัดเจนแล้วว่าเป็นพยานผู้เชี่ยวชาญ นุชเขียนไปว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธกส.ที่เกี่ยวข้องกับคดีและเป็นพยานผู้เชี่ยวชาญ ใครบ้างไม่รู้จักวิชามหาคุณใครบ้างไม่รู้จักสุภาปิยจิตติใช่ไหมคะและถ้าท่านติงมาแบบนี้ก็แปลว่าท่านมีคอนฟ lict อยู่ในใจว่าทำไมเราต้องเรียก2คนนี้ทั้งที่ก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นกรรมการปปช.คนหนึ่งคือจริงๆทั้งคุณสุภาทั้งอาจารย์วิชาค่ะเป็นคนที่ทำคดีจำนำข้าวมาทั้งสิ้นนั่นแหละในนามปปช.แล้วด้วยความที่นุชไม่สามารถสืบพยานเอกสารได้ทำให้นุชต้องสืบบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทุจริตไงปปช.ก็คือ ทุจริตแห่งชาติ ทีนี้ก็ยังดีที่เราได้ตัวแทนจากผู้ตรวจการแผ่นดินมาคนหนึ่งที่ท่านให้ แต่พอสองคนนี้ท่านไม่ให้ก็นุชก็ไม่มีปัญหาอะไรอะค่ะก็แจงไปนะพรุ่งนี้ก็จะเขียนหนังสือคำแถลงไปถึงท่านว่า กรณีท่านวิชาก่อนนะคะคือท่านวิชาก็เป็นคณะกรรมการที่ รู้เรื่องราวในคดีจำนำข้าวเป็นอย่างดีเนื่องจากเป็นคณะกรรมการปปช.ที่รับผิดชอบเรื่องนี้ส่วนคุณสุภาปิยจิตติก็เหมือนกันปัจจุบันก็เป็นคณะกรรมการของปปช.ซึ่งรู้เกี่ยวกับการทุจริตของภาครัฐ มีประสบการณ์เป็นผู้เชี่ยวชาญ และที่สำคัญก็เป็นหนึ่งในกรรมการคดีจำนำข้าวด้วย สำคัญไปกว่านั้นก็คือเป็นพยานในคดีคุณยิ่งลักษณ์ด้วย แล้วนุกก็เรียกมาถามในฐานะที่ท่านอยู่ในเหตุการณ์จริง เฮ้ย ถ้ามันมีตัวเลขแบบนี้มาในฐานะที่พยานเป็นคณะกรรมการปปช.กรรมการพยานเห็นว่าตัวเลขนี้ส่อทุจริตหรือไม่เป็นปกติไหมที่ โจทก์เขาตรวจพบตัวเลขแบบนี้แล้วเขาต้องสงสัยได้ว่าเป็นเรื่องทุจริต และที่สำคัญนุชก็ได้ยื่นหนังสือร้องเรียน ชี้มูลทุจริตในส่วนนี้ด้วยว่าเรื่องที่ได้รับการร้องเรียนไปเนี่ยทางพยานในฐานะที่เป็นกรรมการปปช.พอจะมี ข้อมูลพอจะรับรู้หรือไม่ ก็ทั่วๆไปนี่แหละค่ะคือเป็นถามในลักษณะของผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงส่วนท่านวิชาก็เหมือนเดิมเหมือนกันเลยและที่สำคัญนุชก็ได้ยื่นเรื่อง ร้องเรียนไปที่ท่านวิชามหาคุณด้วยกรณีที่ท่านเป็นประธานปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ถ้าทุกคนจำได้นะคะเหมือนว่าช่วงเดือน สิงหาคมนุชได้เดินทางไปพบท่านวิชาที่สำนักกฤษฎีกาเพื่อที่จะให้นำเรื่องของนุชเข้าไปในคณะกรรมการในการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมก็เป็นไปตาม ความตั้งใจของเราแหละที่เราอยากจะต่อสู้คดีนี้ก็เพื่อหนึ่งอยากให้มันเป็นอุทาหรณ์อยากให้มันเป็นตัวอย่างอยากให้มันเป็นขวัญกำลังใจให้กับข้าราชการชั้นผู้น้อยทั้งประชาชนว่าเฮ้ยเมื่อตรวจพบแบบนี้เราต้องร่วมกันรักษาผลประโยชน์ของรัฐนะ จะจริงจะเท็จอย่างไรถ้าหลักฐานมันสงสัยได้เราไม่มีความผิดทั้งนั้นนะคะ คือถึงแม้ว่าชี้ไปแล้วมันจะไม่มีการทุจริตเลยจริงๆ เราก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะถือว่าเราป้องกันการป้องกันนี้คือเหตุมันยังไม่เกิดเราป้องกันซะก่อนหรือเหตุมันเกิดไปแล้วเราก็ไปปราบปรามอยู่ที่สถานการณ์ นุชเคยยกตัวอย่างไปนานแล้วแหละเหมือนเราเห็นกระเป๋าสักใบหนึ่ง มันตั้งอยู่ตรงนี้นานแล้วไม่มีใครไปยุ่งเกี่ยว เราไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบเพราะเรากลัวว่ามีใครลืมไว้จะได้หาเจ้าของถูกไหมคะสอง เผื่อข้างในมันมีระเบิดดังนั้นพอเปิดออกมาแล้วถ้ามันไม่มีระเบิดก็แล้วไป ถ้ามันมีเจ้าของเจ้าของตั้งเอาไว้ ก็ตามหาเจ้าของไป ไม่มีใครผิดเลยค่ะทุกคนหวังดีกับประเทศชาติทุกคนทำเพื่อส่วนรวมทั้งนั้นดังนั้นจะจริงจะเท็จจะส่อทุจริตจะไม่ทุจริตเลยถ้าหลักฐานมันมาแบบนี้วิญญูชนหรือผู้เชี่ยวชาญนั่นก็คือท่านวิชาคุณสุภาและตัวแทนจากสตง.มาดูแล้วเห็นว่าเป็นไปได้ที่อาจจะทุจริตการที่น้องตรวจพบและน้องชี้มูล เป็นสิ่งที่ถูกต้องนุชก็รอดแค่นั้นเอง